การปะทะกันอย่างดุเดือดระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มติดอาวุธปาเลสไตน์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันเสาร์วันนี้ผู้เสียชีวิตทั้งสองฝ่ายรายงานชิ้นนี้บอกว่ามากกว่า 1,100 คน แล้วก็ยังมีการรายงาน ตัวเลขผู้เสียชีวิต อื่นๆในอีกหลายภาคส่วน ซึ่งตอนนี้พุ่งไปแล้วทะลุ 1,100 คน นี่คือตัวเลขล่าสุดอีกชุดหนึ่งซึ่งได้แยกรายละเอียดว่ามีกลุ่มของทหาร เข้ามาร่วมด้วย คือจัดชุดตัวเลขของทหารในแต่ละฝ่ายด้วย การปะทะกันอย่างดุเดือดระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มติดอาวุธปาเลสไตน์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันเสาร์ วันนี้ผู้เสียชีวิตทั้งสองฝ่ายรายงานชิ้นนี้บอกว่ามากกว่า 1,100 คนโดยเมื่อวานรัฐบาลอิสราเอลได้ประกาศสงครามกับกลุ่มนี้อย่างเป็นทางการเจ้าหน้าที่อิสราเอลระบุว่ากลุ่มก่อการร้ายฮามาสเปิดฉากโจมตีครั้งใหญ่ต่อชุมชนชาวอิสราเอลใกล้ฉนวนกาซาทำให้มีผู้เสียชีวิตไม่น้อยกว่า 700 คนในจำนวนนี้รวมถึงทหาร 44 นายนอกจากกลุ่มฮามาสจับชาวอิสราเอลอีกกว่า100 คนเป็นตัวประกันซึ่งมีทหารผู้หญิงเด็กส่วนในเขตกาซาของปาเลสไตน์เจ้าหน้าที่รายงานพบผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 413 คนหลังจากอิสราเอลเปิดฉากโจมตีทางอากาศตลอด 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา อีกความเคลื่อนไหวสำคัญเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาคือการที่รัฐบาลอิสราเอลประกาศสงครามอย่างเป็นทางการกับกลุ่มฮามาสเพื่อจะเปิดทางให้กองทัพปฏิบัติการทางการทหารอย่างเต็มรูปแบบและตอนนี้มีภาพเผยแพร่ว่าอิสราเอลได้ระดมกำลังทหารจากหลายประเทศทั้งเป็นทหารกองกำลังสำรองและก็เป็นทหารที่ประเทศอื่นยืมไปใช้งานก็เรียกกลับมาสำหรับสงครามครั้งนี้แล้วซึ่งหมายมั่นว่าจะต้องกวาดล้างให้หมดสิ้นส่วนอีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าต้องการจะลบแผนที่อิสราเอลออกจากแผนที่โลก รอบนี้หนักมากและยังไม่มีรายละเอียดเกี่ยวกับวิธีการที่กองทัพอิสราเอลจะเลือกใช้แต่นักวิเคราะห์ด้านตะวันออกกลางเชื่อว่ามีความเป็นไปได้ที่อิสราเอลจะส่งกำลังทหารภาคพื้นดินเข้าไปโจมตีลึกเข้าไปในเขตกาซาซึ่งหากเกิดเหตุจริงก็จะยิ่งให้ทำให้ความขัดแย้งเพิ่มสูงขึ้น ความเคลื่อนไหวล่าสุดของประเทศต่างๆเมื่อวานนี้รัฐบาลอังกฤษและเยอรมนีแสดงจุดยืนสนับสนุนอิสราเอลหลังจากถูกกลุ่มฮามาสโจมตีและนางสเวนยาชูรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนา การพัฒนาของเยอรมนีได้เปิดเผยว่าการทบทวนก็จะมีการมอบเงินช่วยเหลือ จะมีการทบทวนเปิดเผยว่าจะมีการทบทวนการมอบเงินช่วยเหลือปาเลสไตน์อีกด้วย ขณะที่ประเทศเยเมนและคูเวตประชาชนนับหมื่นได้ออกมาชุมนุมตามถนนสายต่างๆในเมืองหลวงทั้งสองประเทศเพื่อแสดงพลังสนับสนุนปาเลสไตน์รวมถึงหนุนกลุ่มฮามาส นี่ประเทศมุสลิมทั้งหมดเขาเอาด้วยในรอบนี้และประกาศเพิ่มนักรบอิสระนะครับ ให้เข้าไปร่วมกับ ฮามาสปาเลสไตน์
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580